สวัสดีนะคะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนิดทุกๆคน วันนี้เราก็มาเริ่มเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ วิชาแรกที่จะเรียนวันนี้ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆวันนี้เตรียมสมุดมาทำตัวอย่างก่อนนะคะ เราจากตารางที่คุณครูนิดส่งไปให้วันนี้ จะทำจากหนังสือเรียนนะคะ ในหน้า หกสิบสอง หน้า หกสิบสาม โดยแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า หกสิบสาม นะคะ เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ วันนี้ สิบ ข้อนะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะทำนะคะ เด็กๆต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ นะ ดูในคุณครูนิดเขียนวันที่รอ รอพวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ วันนี้นะ ลองอ่านวันที่เขียนแล้วก็อ่านด้วยนะคะ วันจันทร์ วันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณครูนิดเขียนไม่พอ วันคุณครูนิดก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เด็กๆถ้าเขียนไม่พอขึ้นบรรทัดไหนนะคะ ไม่ให้ทะลุ ไม่ให้ไปอีกหน้าหนึ่งนะ อย่ามาหน้านี้นะคะ เมื่อมันหมดหน้านี้ หมดบรรทัดนี้ก็ลงตรงนี้เลยนะคะ เตรียมนะ เขียน เดี๋ยวคุณครูจะรอ เขียนวันที่เรียบร้อยนะคะ เด็กๆเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันนะในหน้า หกสิบสาม ในหน้า หกสิบสาม แบบฝึกหัดที่เราจะได้ทำวันนี้มีทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า และข้อสิบ นะคะ เป็นการลบ ที่แสดงวิธีการตั้งลบและมีการกระจายนะคะ เด็กๆทำทั้งหมด สิบ ข้อ การบ้านมีแค่หน้าเดียวนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ การบ้านเราจะมีแค่วันละหนึ่งหน้า เพื่อไม่ให้เด็กๆและผู้ปกครองเครียดนะคะ ค่อยๆทำไปวันละหน้า ถ้าหนูทำเอง หนูฝึกคิดเอง หนูก็จะเก่งนะคะ นะ เพราะนั้นเมื่อมี สิบ ข้อ คุณครูนิดจะพาเราทำ เอ่อ พาทำตัวอย่างนะคะ เราจะเริ่มข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆลอกโจทย์นะคะ ข้อหนึ่ง ก่อนที่หนูจะเขียนโจทย์นะคะ หนูเขียนคำชี้แจงก่อนนะคะว่า แสดงวิธี หาผลลบ แสดงนะคะ สอเสือ ดอเด็ก งองู วิธี วอแหวนสระอิ ทอธง สระอี หา หอหีบสระอา หออาหา ผล ผอพึ่งดูดีๆนะคะ ผลลบ อ่า นี่คือคำชี้แจงนะคะ คำชี้แจงนะ แสดง แสดงวิธีหาผลลบนะคะ นี่คือคำชี้แจงนะ เราต้องเขียนลงไปก่อนนะคะ เขียนก่อนเลย คุณครูจะรอ เมื่อเขียนแสดงวิธีหาผลลบเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมลอกโจทย์นะคะ ข้อหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่หน้าเส้นหน้านะคะ ข้อหนึ่ง โจทย์ข้อนี้คือ หกหมื่นสาม หกหมื่น ศูนย์ คอมมา หลักพันก็ศูนย์ หลักร้อยก็ศูนย์ หลักสิบก็ศูนย์ หลักหน่วยสาม อ่านว่า หกหมื่นสาม ลบ ลบเท่าไหร่นะ ลบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ลบหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม อ่า นะคะ หกหมื่นสาม ลบหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม อย่าลืมใส่คอมมานะคะ อ่า นะ ต่อไป เครื่องหมายเท่ากับ ต่อไป เครื่องหมายช่องว่าง หรือช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่คือโจทย์ของข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อหนึ่งนะคะ ต่อไป บรรทัดต่อไป เว้นหนึ่งบรรทัด อ่า เว้นหนึ่งบรรทัด เขียนคำว่าอะไรเอ่ย เขียนคำว่า วิธีทำ เขียนติดเส้นหน้าเลยนะคะ วิธีทำ เตรียมไม้บรรทัดไว้ อ่า เขียนวิธีทำเสร็จแล้วเตรียมไม้บรรทัดนะคะ อ่า คุณครูนิดก็เตรียมได้เหมือนกัน นี่ไม้บรรทัดของคุณครูนิดนะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ อ่า พร้อม ขีดเส้นที่หนึ่ง เลื่อนมานิดนึง ขีดเส้นที่สอง เรียบร้อย อ่า แล้ว ได้แล้ว ขีดได้สองเส้นแล้ว อ่า วิธีทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม บรรทัดแรกเขียนตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งคืออะไรเอ่ย ตัวตั้งคือหกหมื่นกับสาม เริ่มเขียนจากหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ โดยเว้นระยะห่างเว้นวรรคนะคะ เว้นวรรคนะ จากตัวหนังสือตรงนี้มาตัวเลขก็หกหมื่นก็เขียนเลขหก อ่า แล้วก็เว้นวรรค หลักพัน ไม่มี มีเลขศูนย์ หลักร้อยก็ศูนย์อีก หลักสิบก็ศูนย์อีก หลักหน่วยคือเลขสามค่ะ อ่า แล้วก็ใส่คอมมา ใส่คอมมาระหว่างหลักร้อยกับหลักพันนะคะ นี่หน่วยสิบร้อย ใส่คอมมา หลักพันหลักหมื่นนะคะ ใส่ให้ถูกด้วย เรียบร้อยแล้วตัวตั้งได้แล้ว ต่อไปเว้นบรรทัดนะคะ เว้นบรรทัดนะคะ เว้นบรรทัดมาหนึ่งบรรทัดนะ เว้นบรรทัดลงมาบรรทัดเพื่อเขียนตัวลบ อ่า ตัวลบคือตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เป็นตัวลบนะคะ การเขียนตัวลบ หนูต้องเริ่มเขียนจากหลักหน่วยก่อน ก็คือหลักหน่วยคือเลขสาม เลขสามก็ต้องตรงหลักหน่วยตรงนี้ เลขสามก็ตรงกับเลขสามข้างบน หลักหน่วยแล้วต่อไปหลักสิบก็มาตรงหลักสิบอีก หลักสิบเลขห้า เลขห้าก็ตรงเลขศูนย์ ต่อไปก็หลักร้อย หลักร้อยเลขแปด เลขแปดก็มาตรงหลักร้อยตรงนี้ ต่อไปหลักพัน หลักพันเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็มาตรงเลขหนึ่ง ไม่มีหลักหมื่นก็ไม่เขียนค่ะ เว้นว่างไว้ ก็หน่วยสิบร้อย ใส่คอมมาเห็นไหม อ่า เรียบร้อยนะคะ ใส่คอมมา เสร็จแล้วก็เตรียมไม้บรรทัดเหมือนเดิมนะคะ ไม้บรรทัดเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เป็นวิธีทำ เพราะฉะนั้นขีดกี่เส้นคะ ขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ การแสดงวิธีทำ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ อ่า เส้นเดียวนะ ใช้บรรทัดนะคะ ห้ามขีดด้วยมือนะ มีหลายคนขีดด้วยมืออยู่ ใส่เครื่องหมายลบค่ะ หาผลลบกันนะคะ นะ เริ่มจากหลักอะไรคะ อ่า คุณครูนิดจะใช้ปากกานะ วันนี้จะให้หนูเห็น จะให้เห็นชัดๆนะคะ เพราะว่าอยู่โรงเรียนคุณครูนิดก็ใช้ปากกาใช่ไหม จึงใช้ปากกาสีแดงบ้างสีน้ำเงินบ้างสลับกันไปนะคะ วันนี้จะให้คนละสีให้หนูเห็นชัดเจนขึ้นนะ เราเริ่มจากลบหลักหน่วย หลักหน่วยคืออะไรคะ ศูสาม ลบสาม มีอยู่สาม ลบออกไปสาม เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่สาม ลบออกไปสาม ก็เหลือศูนย์ค่ะ อ่า ใช้ปากกาแล้วนะ อ่า จะเห็นชัดขึ้นนะคะ มีอยู่สาม มีเงินอยู่สามบาท ซื้อขนมไปสามบาท หมดพอดีก็จะเหลือศูนย์นะคะ ต่อไปหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเรามาดูหลัก หลักอะไรเอ่ย หลักสิบนะ หลักสิบคือศูนย์ลบห้า ศูนย์ลบห้าไม่อยู่ศูนย์ลบออกลบห้าเสียห้าลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ศูนย์ก็เลยต้องมายืมอ่านะคะ คุณครูนี้จะทำปากกาให้หนูเห็นชัดนะคะอ่าศูนย์ก็เลยต้องมายืมอ่าศูนย์ตัวนี้มายืมแล้วตัดออกไปแล้วต้องมายืมมายืมศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ก็ไม่มีจะให้อีกตัดอีกไปอีกมายืมข้างหน้า ศูนย์ตัวนี้จะมายืมไม่มีตัวจะให้ยืมอีก ตัดออกไปอีกเพื่อเตรียมยืมต่อไป เพราะฉะนั้น เหลือสุดท้ายศูนย์ตัวนี้ก็ต้องมายืมยืมอะไรคะยืมหกอ่าจะตัดแล้วนะจะให้หนูเห็นชัดๆนะคะ อ่ายืมหกอืมหกเหลือเท่าไหร่เอ่ยอ่าคุณครูนิดขยายให้ใหญ่ให้หนูดูอีกครั้งนะคะว่า ศูนย์ ต้องมาลบออกห้า ศูนย์ลบออกห้าลบไม่ได้ ศูนย์จะต้องทำหน้าที่ในการไปยืม ศูนย์จากหลักสิบต้องทำหน้าที่ไปยืมหลักร้อยใช่ไหมคะผลตัดไปแล้วพอต้องไปยืมใช่ไหมต้องมายืมหลักร้อย หลักร้อยก็เป็นศูนย์เหมือนกันไม่มีอะไรให้ยืมหลักร้อยก็ต้องต้องไปยืมต่อไปยืมหลักพัน หลักพันก็เป็นศูนย์ศูนย์อีกไม่มีอะไรให้ยืมอีกตัดอีกเพื่อจะมายืมหลักหมื่น หลักหมื่นมีอยู่หกให้มีให้ยืมไหมคะ มีให้ยืมเพราะนั้นโดนยืมแล้วจากหกโดนยืมไปก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ยก็จะเหลือ ห้าค่ะ อ่า หลักหกเห็นไหมหลักหน่วยหกโดนยืมไปเหลือห้า ห้าตรงนี้อ่ามาขยับนะคะ ตรงนี้ ศูนย์ใช่ไหมคะ หกมามายืมหกไปหนึ่งศูนย์ตรงนี้ก็กลายเป็น กลายเป็นสิบค่ะ อ่ากลายเป็นสิบ พอกลายเป็นสิบปั๊บ เออศูนย์ตัวนี้มายืมสิบสิบก็จะเหลือเท่าไหร่คะ สิบก็จะเหลือเก้าค่ะ เก้าตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะก็กลายเป็น มายืมมาหนึ่งก็เป็นสิบค่ะ อ่า สิบตัวนี้ศูนย์ต้องมายืมอีกยืมสิบสิบก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้าค่ะ อ่าทีนี้ศูนย์ตัวนี้มายืม ไปหนึ่งแล้วตรงนี้เหลือเก้าแล้วมายืมถึงตรงนี้ก็กลายเป็นสิบค่ะ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะยืมกันเรียบร้อยแล้วนะ ดูนะคะคุณครูนิดจะชี้อีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เป็นยืมกันต่อเป็นทอดๆเลยนะคะ ตรงนี้ สิบตรงนี้เก้าตรงนี้เก้าตรงนี้ห้ายืมต่อเป็นทอดๆนะคะ อ่าเตรียมจะคิดแล้วนะทีนี้นะ อ่าจะคิดแล้วสิบ ตรงนี้เป็นสิบแล้วนะคะสิบ ลบออกห้าเหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบลบออกห้าเหลือเท่าไหร่คะ สิบลบออกห้าก็เหลือ ห้าค่ะ อ่า ต่อไป ตรงนี้เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้าใช่ไหม เก้าลบออกแปด นะคะ เก้า ตอนแรกเป็นสิบใช่ไหม เอาไอ้สิบตัวนี้ยืม ไอ้ศูนย์ตัวนี้ยืมไปก็จะเหลือเก้า เก้าลบออกแปดก็จะเหลือ หนึ่งค่ะ หนึ่งนะ ต่อไป ตรงนี้เก้าเหมือนกันอีก เก้าลบออกหนึ่ง เก้าลบออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือ แปดค่ะ ต่อไป หลักหมื่น หลักหมื่นเหลือ จากหกโดนศูนย์ไปยืมไปหนึ่งก็จะเหลือห้า ห้า ลงที่ข้างล่างมีตัวลบไหมคะ ห้าไม่มีตัวอะไรเลยเห็นไหม ลงมาข้างล่างว่างไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นห้าไม่มีตัวลบเราก็ยกลงมาเขียนได้เท่าเดิมคือห้า อ่า หลังจากนั้นก็ใส่ คอมมาค่ะ อ่า แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้น เส้นที่หนึ่ง ต่อไปเส้นที่สอง เรียบร้อยค่ะ เตรียมตอบแล้วนะคะ เว้นลงมาดึงบรรทัด เห็นไหมบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดนี้ก็เขียนตอบ ตอเต่า ออ่าง บอใบไม้ ตอบ เท่าไหร่คะ ตอบเท่าไหร่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นแปดพัน ใส่คอมมา หนึ่งร้อย ห้าสิบ อ่า เรียบร้อย ขีดเส้นใต้สองเส้น เตรียมบรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ตอบนะ ใต้ตอบ อ่า เส้นที่หนึ่ง ขีดเส้นที่สอง อ่า แล้วก็เว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัด เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ ยาวเลย อ่า ดูนะคะ คุณครูนี้ขีดเส้นใต้ยาวแล้วนะ อืม ขีดเส้นใต้ยาวแล้ว นะคะ อ่า ให้เห็นทั้งข้อเลยนะคะ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูนิดจะทำแบบ เอ่อ ตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งนะคะ เราจะไปดูตัวอย่างข้อที่สองกันเลย ให้เด็กๆลอกโจทย์เลยนะคะ ข้อสอง ห้าหมื่น เก้า ลบ สามหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยหกสิบแปด เท่ากับ ช่องว่าง ช่องสี่เหลี่ยม หรือเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนบรรทัดที่สองเลย วิธีทำ เขียนและขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วเราจะเตรียม ทำตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากเขียนตัวตั้งก่อน ตัวตั้งคืออะไรคะ ตัวตั้งคือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เห็นไหม หลักพันศูนย์ หลักร้อยก็ศูนย์ หลักสิบก็ศูนย์ เก้า เพราะนั้นอ่านว่า ห้าหมื่นเก้า อ่า เขียนเลยนะคะ ตัวตั้งนะ ก็ห้าหมื่น เว้นวรรค หลักพันศูนย์ หลักร้อยศูนย์ หลักสิบก็ศูนย์ หลักหน่วยคือเก้า อ่า วางเว้นวรรคนะคะ เว้นวรรคให้เรียบร้อยนะ เมื่อเขียนตัวตั้งแล้วต่อไปเตรียมเขียนตัวลบ เว้นหนึ่งบรรทัด เขียนตัวลบนะคะ ตัวลบเราจะเขียนจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยคือแปด เพราะฉะนั้นเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคืออยู่ด้านหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นแปดก็ตรงกับ เก้า เป็นหลักหน่วย ต่อไปหลักสิบคือหก อ่า มาตรงกับเลขศูนย์ ต่อไปหลักร้อยคือหก มาตรงกับเลขศูนย์อีก ต่อไปหลักพันคือเจ็ด ก็ตรงกับเลขศูนย์อีก เจ็ด หนูดูดีๆนะคะ หลายคนยังเขียนเลขเจ็ดผิดอยู่นะ เจ็ดลากจากซ้ายไปขวาแล้วลงมาเฉียงๆแค่นั้นพอ หนูจะไปขีดอย่างนี้นะคะ ไม่ถูกนะ มีหลายคนเขียนผิดนะคะ เขียนให้ถูกนะคะ เหมือนครูนิดเขียนนะ ต่อไปหลักหมื่น หลักหมื่นคือเลขสาม เลขสามก็มาตรงกับเลขห้า เรียบร้อย สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบแปด ใส่คอมมาด้วย อ่า ตัวตั้งก็ใส่คอมมานะคะ คุณครูนิดลืมแล้ว อ่า ใส่คอมมาด้วย หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องหมายลบกั้นกลาง แล้วก็เตรียมไม้บรรทัดนะคะ เตรียมไม้บรรทัด ขีดเส้นใต้สองเส้นนะ อ่า เตรียมไม้บรรทัดนะคะ หนึ่งเส้นไม่ใช่สองเส้นนะคะ วิธีการหาคำตอบหนึ่งเส้นก่อน ยังไม่ใช่คำตอบ ขีดหนึ่งเส้นเรียบร้อย ใช้บรรทัดนะคะ อย่าใช้มือขีดโดยขอบสมุดไม่เอานะคะ ไม่เรียบร้อยนะ ต่อไปเรามาจะแสดงวิธีทำกันแล้วนะ แสดงวิธีทำแล้ว มีเลขที่กระจายก็คือต้องยืมอีกเหมือนเดิมนะคะ ต้องยืมเหมือนเดิมนะ ดูดีๆนะ มาดู ดูกัน เริ่มจากหลักหน่วยก่อน เก้าลบแปด ก็จะเหลือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่ง โอเค ต่อไป สิบ ลบออกหก เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่สิบ ลบออกหก ก็จะเหลือ สี่ค่ะ อ่า ต่อไป เก้า ตรงนี้เก้านะคะ เก้า ลบออกหก มีอยู่เก้า ลบออกไปหก ก็จะเหลือ สาม ค่ะ ถูกต้อง ต่อไป หลักพัน หลักพันก็เก้าเหมือนเดิมนะคะ เก้า ลบออกเจ็ด มีอยู่เก้า ลบออกไปเจ็ด เหลือเท่าไหร่นะ เก้า ลบออกเจ็ด ก็จะเหลือสองค่ะ ถูกต้อง หลักหมื่น หลักหมื่นหลังจากยืมกันแล้วก็จะเหลือสี่ สี่ ลบออกไปสาม ก็จะเหลือ หนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่คอมมาเรียบร้อย ข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เตรียมขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เลื่อนมาเลื่อนบรรทัดนิดนึง เตรียมพร้อม มือข้างหนึ่งถือไม้บรรทัด นะคะ ข้างหนึ่งก็ขีดเส้นที่หนึ่ง เป็นคำตอบแล้วนะทุกคนเราต้องขีดสองเส้นนะคะ ขีดเส้นที่สองเรียบร้อย อ่า แล้วเราก็มาเขียน ตอบ เป็นเลขไทย อ่า เตรียมพร้อมนะคะ เลื่อนลงมาหนึ่งบรรทัดนะ เว้นลงมาหนึ่งบรรทัด บรรทัดนี้เว้นนะคะ มาบรรทัดนี้ เขียนตอบเลย ตอเต่า ออ่าง บอใบไม้ ตอบ ขีดเส้นใต้สองเส้นก่อน ใต้ตอบนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น เลขหนึ่งนะคะ สองพัน สองพัน คอมมา สามร้อย เลขสามลากมาสุดนะคะ สามร้อยสี่สิบเอ็ด เลขสี่ สิบเอ็ด อ่า ข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า หลังจากนั้นก็เตรียมเว้นหนึ่งบรรทัด เตรียมบรรทัดเหมือนเดิม ขีดเส้นใต้ยาวหนึ่งเส้น นั่นคือ จบแล้วคำตอบ นะคะ อ่า คุณครูนิดทำให้หนูเป็นตัวอย่างสองข้อแล้ว ข้อหนึ่งและข้อสอง หลังจากนั้นข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า และข้อสิบ ให้คนเก่งทำเองนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมา ขีดเส้นใต้ ใช้ไม้บรรทัด ทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองตรวจทานก่อนถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ วางสมุดดีๆ แล้วก็ถ่ายส่งมาสวยๆ โอเคนะคะ วันนี้คุณครูก็พบกับพวกเราเพียงแค่นี้นะคะ วันต่อไปเราจะเจอกันอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย